4 คู่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เช่นเคยครับผมอ่ะการพูดถึงเรื่องผลงานเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขออภัยงามๆเลยเนาะหน้าช่องเนี่ยตุยไป3ตัวเข้าไป1เนาะของมันโดนกันได้อะไรอะไรก็โดนกันได้ไม่ว่ากันเนาะอ่ะแต่ในบ้านของเราเนี่ยก็ยังสดชื่นเช่นเคยเนาะก็ยังมีพอได้ค่าขนมกันไปกินอิ่มจุกๆฟินๆกันนิดหน่อย ก็อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนอิ่มจุกๆกันทั่วหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวนี้จัดให้4ตัวชัวร์จริงไปชมกันได้เลยตัวเน้นคู่ที่1ไปที่ยูโรป้าลีกระหว่างเจ้าบ้านมันโม่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายเตะในเวลาเที่ยงคืน45ครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ทางที่ทีมเยือนกาลาตาซารายครับดูแล้วว่าภาพรวมต่างๆดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นเยอะมองว่ามีโอกาสเข้าวินมากกว่าครับตัวเน้นคู่ที่2ก็ยังอยู่ที่ยูโรปาลีกระหว่างเจ้าบ้านวิตอเรียพันเซนเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะในเวลาเที่ยงคืน45ครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปทางที่ทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเชื่อว่าวันนี้บูธได้เดือดแน่นอนมีโอกาสเข้าวินมากกว่าและน่ายิงเกินเป้าได้แน่นอนครับตัวเน้นคู่ที่3ก็ยังอยู่ที่ยูโรปาลีกระหว่างเจ้าบ้านอาแจกเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลาซิโอเตะในเวลาตี 3ตรงครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปทางที่เจ้าถิ่นอาแจกครับเผลอไปยิงแน่นอนเก็บ3แต้มได้แน่นอนครับตัวเน้นคู่ที่4ก็ยังอยู่ที่ยูโรปาลีกระหว่างเจ้าบ้านลียงเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเตะในเวลาตี 3ตรงครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ทางที่เจ้าถิ่นลียงครับเชื่อว่าแจ้งเกิดในเปิดเดียวแน่นอนก็จบลงไปครับกับ4ตัวน่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้อยากได้แนวทางเพิ่มเติมอยากอิ่มจุกๆฟินๆกันทั่วหน้าใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ